บรรยากาศเบื้องสูงครับ
ทีวี ไว้ดูเวลาแย่งแย่งจอกับเจ้าปอนนะ
อ่า
ดูหนังสามห้าเจ็ดเก้าเราไม่ดู
อ่า ใช่ใช่
นี่ไม่ได้เอามาคุมมาดู
ปลาเต็มเลยอ่ะ
นะ
เออ
วันนี้ไม่ได้แจกจอเลยนะ
อืมเดี๋ยวก็ตักใจเย็นนะ
อันนี้เชียร์เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียว
เออมันกินไว นั่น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 ปลานิลเนี่ย
เหรอ
บรรยากาศมุมสูง
อ่าใช่ใช่
ตัวเยอะตัวใหญ่นั่นนั่นนั่น
เหรอ อืม
ตัวตัวสูงเนี่ยเอเชีย
อ่า ผมเอามาจากเชียงใหม่มายี่สิบต้นแล้วขยายแจก
อ่า
แจกให้พวกเลี้ยงวัวที่นู้นนะอ่าแจกให้เลี้ยงวัว
อ่าอ่า เราชอบ
เมื่อก่อนนี้จะมีวิวมองเห็นได้ทั่ววันนี้ต้นไม้มันโต
อ่า อ่า
เนี่ยแนวนู้นแนวแนวนู้นก็เป็นคลองสิบสองของปทุมธานีไปแล้ว
ต้นไม้โต อ่า
ของคุณแจ๊ส คำรณวิทย์
อ๋อเออ พี่แกแกเป็นคนดีนะใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
เออผมว่า ถ้าไม่ถูกกับทักษิณไม่ใช่
ผมว่านะ แกเจ๋งว่าแกสามารถ
เออ
เอ่อ เอ่อ
กลับมา
กลับลำมาได้
เออไม่ง่ายนะ
ทักษิณนี่ นะ
อืม
เพื่อนผมนะเคยเป็นลูกน้องแกสมัยแกเป็นท่านรอง
อ่าอ่า
พันตำรวจโท
อ่า
ที่ยังไม่ยังไม่รวยนะ
ถ้าไม่รวย
อ่า เป็นคนที่
รวยเพราะสัมปทาน
มาที่เขาให้
ไอ้เหลิมอืม
เหลิมกับบิ๊กจอร์จให้
อ่าบิ๊กจอนให้
อ่า เขาบอกท่านท่านท่านแมวเนี่ย
อืม
เป็นคนที่ใช้คนเก่ง
อ่า
เอาคนที่มีคุณค่ามาใช้แล้วก็ใช้เสร็จก็ถีบออก
ที่บอกเลยไม่มีคุณค่า
แล้วนักการเมืองอีกคนเราติดคุกไปแล้วว่าไง
อืม
ใช่ไหม
กี่คนละ
สี่คนแล้ว
โอ้
แล้วยิ่งตอนนี้จะยิ่งยิ่งกินตัวเองนะ
อืม
พอเริ่มเอออาเริ่มทำกามกลาง
อ่าเอากลาง
ทำการ
ลุ่มหลงตัวเอง
มาบอกมาเลี้ยงหลานไอ้บ้า
อืม
มึงไปหาเสียงแทนลูกหมดเลย
ใช่
บ้าเปล่า
อืม
เป็นผมนะนั่งนิ่งๆเงียบๆอันนี้เดี๋ยวบริจาค
เออ อ่าทำบุญ
มึงได้ อนุสาวรีย์
โอ้โหเขายกย่อง
แล้วลูกอาจจะได้เด้งเด้งสองเด้งด้วยอันนี้ทันไปกบราศีลูกหมดเลย
ไม่เป็น
โอ้ โอ้โหอะไรมึงวะ
คนดีไม่ดี
เออ โง่เปล่าวะ
คนดีเออ
โง่
อย่างนี้นี่
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
เออแต่คนมาคน
ครับอากาศร่มเย็นครับ
เออเรื่องนี้
นะ
มีความสุขความสุข
เลย
กินไม่หมดแล้วเงิน
อืม
โอ้ยไปทาบเลยคุณคุณดีเอ็นเอคุณมาจากไหน
เบื้องสูงมันปลายครับ
อืม
มีบ่อปลาครับ มีบ่อ
อะไร
มีกอไผ่
สงสัยปลานี่ไหม
อะไรอะไร ไม่รู้บึกหรือเปล่าไม่รู้
เออเอ้ยปลาสวาย
สบายไอ้นั่นเป็นดินใช่ไหมพี่
อ่าสวาย อ่า
ให้คนมาตกพร้อม
นี่ สภาพน้ำ
มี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 แต่เต่า รู้สภาพอ่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้นะรู้ป่ะ
ไม่ไม่
อืมอืม
โอ้สวายสวาย
อืม สบายสบายพี่กิน
อืม
สบายที่นี้นะไม่ใช่สบายเลี้ยงเรื่องอาหารซีพีเนื้อเนื้อแน่นไม่ไม่ค่อยมีมัน
อ่าอ่า ธรรมชาติ แน่น ไม่คาว อ่าไม่มีมัน
นี่หายไปหลายตัวปรากฏปลาตะเพียนเป็นร้อยตัว
อืม
ฝนที่แล้วมามันลอยนะมันน็อกน้ำลอยจะหมด
อ่าอ่า อ๋อน้ำใช่
ครับ
น่าจะเป็นตะภาพ
เดี๋ยวว่าใช่เหรอ
อืม
ไม่แปลก
น่าจะ
แต่ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ
อ่าสวาย อ่าสวาย แต่บึกมันไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นใช่ไหม
อ่าไม่ขึ้น
อ๋อ
บึกมันอยู่ข้างล่าง
ผมเรียกว่าเป็นเสน่ห์บ่อ
อ่า สวยมากเลยใช้ไม้ไผ่
แต่นี่มอดมันกินลืมแล้วลืมลืมไปจุ่มลืมไปจุ่มน้ำ
อืมแต่ แต่มอดมันกินใช่
นี่นี่เห็นแล้วเปล่าเนี่ยเขาเก่งระนองไม่เคยระนองอยู่นี่ปอน นี่ปักได้ระนองนี่ป้ายเขาเขาไปทำป้าขายอะไรพักนึง
ขายอาหารนะ
อาหารอยู่ลำไส้กับให้ลูกน้อง
อ๋อ เขาชอบทำกับข้าวเนาะ
อ่าแม่เขาทำแม่
คล้ายคล้ายแฟนผมเลย
แม่ แม่น้าแม่เขาก็ทำกับข้าว
อ่าอ่า เออผมก็ขายกับข้าวเลย จริงๆถ้าเขาชอบอ่ะเขาไม่ชอบครูหรอกแต่ว่า
นะ
อยากทำ
หิวข้าวหิวข้าว
เคเค เคนะ น้องก็ถ่ายคลิปลงยูทูบ
ดีดีดี
เป็นบรรยากาศ
พี่กำลังวาดหวังวาดวาดหวังว่าก่อนจะตายอยู่สักยี่สิบสามสิบปีนะ
ครับ
จะทำให้เป็นป่า
เออ
ในซอยนี้ให้มันเป็นครึ้มเพราะว่าไปดูที่พุทธทาสภิกขุที่วัดท่านนะนะ
เออ เออเออ ที่วัดทานน้ำไหล
อ่ามียางนาใหญ่ๆนะมันครึ้ม
อืม ยางนาแน่นอนมัน
มันเย็นเข้าไปเย็นไม่ต้องติดแอร์
อ่าไม่ต้องติดแอร์
อ่าแค่พอแล้ว
มันลดได้สองสามองศา
ครับ
สามถึงห้าองศา
บรรยากาศสุดยอดครับ
ครับ
ก็ผลิตออกซิเจนได้
อ่า
ปีหนึ่ง เอาใช้หายใจได้สบายเลย
แล้วอนาคตเนี่ยบอกให้นะคนอยู่ใน downtown ในแบงคอกนะ
อืม
ตายก่อนส่งนะ เพราะ pollution
ถูกต้อง ถูก
พี่ไปตอนนี้พี่ทำงานเป็นที่ปรึกษาไอ้คณะกรรมการตรวจสอบประเมินผลของไอ้กสทชนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ใช่ไหม
ที่ตึกไอทาวเวอร์ไอทาวเวอร์ข้างๆ เอ พี เอส เอส
อ่า
อาทิตย์หนึ่งที่ไปครั้งหรือสองครั้งแล้วแต่เขาจะเรียก
อืม
พอเข้าไปนะหายใจไม่
รู้เลย
หายใจไม่
ไม่คล่อง
ไม่เต็มจมูก
อ่า
คล่องแต่ว่ามันไม่ไม่เต็มปอดอ่ะ
อ่าไม่ลำบาก
ใช่ไหมพอพี่กลับสวน
ก็รู้
คนละเรื่องมันสดชื่นเลย
คนละเรื่องเลยนะ
อ้าวทานได้เลยนะคะ
ได้ครับได้ครับไป
มาไปกินกันว่า
อยากกินร้อนก็เชิญ
<laughs>
กี่โมงอ่ะ
ตีละครั้งแล้วเนี่ย
อยากร้อนไม่อยากเย็น
รักทางภูฐานนะ
อืม
หอมมาจากภูฐาน
ไม่ธรรมดา มาจากหลังฟาโล เหมือนน้องมา สี่สิบห้าองศาเนาะ
นี่เห็นไหม
ตามตำราเลย
มันทำให้
เออ
หลักของฟิสิกส์เช็ค projectile
อ่าฟิสิกส์ อ่า
มันรับแรง
ไปฟิสิกส์
เอาน้องไปไหนอ่ะ
ถ่ายก็ชอบอ่าบันทึกลงยูทูบ
ข้าวหรือจะ
รอเพื่อนเธอเปล่ารอเพื่อนเธอไหมล่ะ
อ่า
ไม่ต้องหรอก เพราะว่า
เขาเขาไปโบสถ์ใช่ไหม
ไปเรียกรอไปเรียกรอเขาก็ดี
มุมสูงครับ
เอาไปต่อสู้
หลาย
ว้าว
สระน้ำมีปลาครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงทุก อย่างครับปลานิลปลาสวายและสิ่งต่างๆ ที่ในน้ำครับ แต่ก็จะมีลูกปลาช่อน เข้ามาครับกิน ลูกปลาลูก
ข้าวใช่
แล้วมันมาใครอ่ะ
นั่นเลยเขามาต้องเมื่อกี้แม่อยากแล้ว
อ๋อเรากลับไปแล้วเหรอ
กลับแล้วเขาเข้าหมายนี่เขามาตรงไอ้
เอาไม่รู้เลย
หมุดตรงที่แล้ว
อ๋อ
ปลาค่อนข้างตัวใหญ่
ห้า
อ๋อ มาด้วยกันนะ
เป็นไงล่ะกับข้าวบ้านนอกคอกนา
โอ้นี่นะสุดยอดนะ อ่าบ้านนอกกรุงเทพ บ้านนอกกรุงเทพ
โคติ้งคุยอันคุยไปคุยมาโคติ้งกัน ไม่
ได้ได้ได้
เจตนาให้หอม
อ่าให้หอม
เจตนา
มามา
เจตนาให้หอมมากเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
นั่งเท้าเลย
มามาทำอะไรนะ
ครับสุดท้ายนี้ครับช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับขอ
กินโจ๊ก
อ๋อ
อนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับจะเสนอผลงานสิ่ง ต่างๆถ้าไปได้ไปเที่ยวไปท่องเที่ยวตรงไหนก็จะถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องปทุมรัตน์ชาแนลด้วยนะครับ